ย่อก็คือบ่ายจากสี่เหลือสอง
อืม
อาซัดจากสี่เหลือสองเวลาทำให้เอามารวมกันแล้วก็ทำทีละสองไม่ใช่ทำสี่รวดนะ
อืม อืม อืม
แล้วก็คือทำบ่ายให้สลามเสร็จแล้ว
อิกอมะห์
ก็มัด
แล้วก็ทำอาซัดต่อ
ก็ ทำอาซัดต่อ
อ่าอ่า
นี่คือได้หนึ่งคู่ละ
จะทำตอนสมมุติว่าเอ่อตั้งแต่ขึ้นรถมาห้าโมงเช้า
รวม ครับ
พอมาถึงปั๊มตอนบ่ายโมงยังอยู่ในเวลาบ่ายพี่น้องจะละหมาดสมมติละหมาดได้สมมติเดินทางเนี่ยนะจะละหมาดบ่าย
อ่า อืม
โดย
เอา
สองสองเสร็จต่อด้วยอาซัดเลย
ต่ออาซัดเลย
อย่างนี้เลยหรือว่านั่งรถมาตั้งแต่ห้าโมงเช้าเรื่อยมาบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งเข้าเวลาซัดแล้วบ่ายยังไม่ได้ละหมาดเลย
ไม่ ครับ
บ่ายสี่ไปถึงบ้านห้าโมงไปถึงจุดหมายห้าโมงเย็น ก็เราก็ต้องละหมาดบ่ายสองแล้วก็อิกอมัตแล้วก็เอาอาซัดมารวมตรงไหนก็ได้
อ่า
ในเวลานี่พี่น้องเลือกได้เลยจะทำตอนในเวลาของบ่ายหรือจะไปเริ่มทำตอนในเวลาของอาซัดได้พี่น้องครับ
ใช่ อ่า จะทำจะทำตักดีมตะคิดจะทำก่อนทำหลังเชิญ
อืม
แล้วมักริบนี่สาม
อืมอืม
อิชาสี่
ครับ
สี่เหลือสองเพราะงั้นพอทำมักริบสามรอกะอัตเสร็จก็มัด
ครับ ครับ
ลุกขึ้นทำอิชาอีกสองรอกะอัต
อืม
ก็คือมักริบรวมกับอิชาแต่เวลาทำแยกนะ
ครับ อืม
ทำสามแล้วให้สลามแล้วลุกขึ้นทำอีกสองจะเอามักริบไปทำในเวลาอิชาหรือเอาอิชามาทำในเวลามักริบก็ได้
อืม อืม
ก็คือจับได้สองคู่
ครับ
ซูโบเดี่ยวๆไม่รวมกับใครบ่ายอาซัดรวมกันมักริบอิชารวมกัน